บุระไน คาบุระไน ผันในรูปทะ คาบุตตะ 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 กัมบาริมัต พยายาม พยายามให้ดีที่สุด ผันในรูปมัตสึ กัมบาริมัต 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 ผันในรูปเท กัมบัตเต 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 ผันในรูปพจนานุกรม กัมบาโร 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 ผันในรูปไหน กัมบาราไน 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 ผันในรูปทะ กัมบัตตะ กัม